มื้อนี้กินข้าวเที่ยง
จ้า
กับสมหมวยกับลูกสาวพี่น้อง กินข้าวเที่ยง พาเรียนรู้การทำคลิปด้วยนะคะ พี่น้องคะ
อย่าลืมกินผลไม้นำเด้อ แตงโมถาดใหญ่ๆ แซ่บบ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ
แม่กับลูกพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมกินผลไม้นำเด้อ แตงโมถาดใหญ่ๆ
คุณลุงเพิ่นก็สอนหลานเฮ็ดนะคะ
แซ่บบ่
แตงโม
เป็นจั่งใดกะ ให้กำลังใจนางแหน่เด้อค่ะ
แฮชแท็กแตงโม
ใส่ได้บ่น้อ
แฮชแท็กแตงโม
น้องหมวยจะใส่ได้บ่น้อ
โอ้ย ตั้งสิได้ชุดใหม่พี่น้องค่ะ เที่ยวว่างหันได้เครื่องสำอางนางดีใจ เที่ยวนี้สิได้ฮอดชุดใหม่ป้าเพิ่นเก็บมาให้
อ้วนแล้วป้าใส่บ่ได้แหม น้องหมวยจะใส่ได้บ่ ต้องไปลดหุ่นใส่
ชื่อเรา
นี่แหม
นางสิมีช่องของนางแล้ว เป็นกำลังใจนางแหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เก็บมาโลด เก็บมาโลด
ณัฐกมลธรรมชาติพุ้นล่ะพี่น้อง ช่องเพิ่นบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง กำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ ทุกอย่างนางเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
แต่ว่ามัน